การใช้เป็นตัวแชโดว์อันนี้คือการใช้แชโดว์เขียนคิ้วซึ่งพี่ใช้พาเลตข,ของบราวอิอันนี้เป็นสีด์กด์กบราวเป็นสีเข้มนะคะนี่ใช้จริงจนจะหมดแล้วทำไมถึงพาเลตหนึ่งต้องมีสองสีเพราะว่าคิ้วมันควรจะมีสีอ่อนและสีเข้มผสมกันถ้าสมมุติวันหนึ่งกรณีที่น้องเขาไม่มีขนคิ้วเราจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราสังเกตได้ว่ามันจะมีแปลงตัวหนึ่งเป็นแปลงที่เรียกว่าแปลงไว้สำหรับเซตคิวเราจะใช้วิธีการใช้แปลงตัวนี้ในการปัดก่อนปัดเพื่ออะไรปัดเพื่อให้คิวที่โดนแปง้งหรือว่าโดนฝุ่นต่างๆมันโดนออกไปก่อนนะคะแล้วก็ปัดเพื่อให้เห็นลายเส้นคิวจริงๆว่าคิวของเขาจริงๆมันเป็นทรงไหนนะคะ คราวนี้พี่น้องสัตจะใช้ตัวแปลงเบอร์นี้ที่เป็นหัวมนอย่าลืมเบรนก่อนนะคะไม่ใช่ว่าจุ่มเสร็จแล้วลงไปที่คิ้วเลยนะชินจังเลยนะ <S 2> <S 2> <S 2> ได้ออไหมอ่ <S <S ะเบรนเสร็จปุ๊บทำยังไงที่จะเริ่มจากบริเวณที่ไม่มีคิ้วก่อนหลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าวิธีการเขียนคิว้วคือให้เริ่มตรงที่มันมีขนคิ้วก่อน ตรงไหนแหวงตรงไหนไม่มีขนคิ้วให้เติมสีตรงนั้นเข้าใจใช่ไหมคะเพราะอะไรพอถ้าเกิดสมมุติว่าหนูไปเติมตรงที่มันเข้มอยู่แล้วตรงนั้นก็จะเข้มเขา้ปอีกทําให้คราวนี้เราเบนคิ้วมันจะยากแล้วนะคะมันก็จะไม่เท่ากันสักทีเช่นหัวคิ้วตรงนี้ไม่มีอ่ะหนูดูเห็นไหมเห็นไหม พอหัวคิ้วไม่มีพอเติมหัวคิ้วไปปุ๊บมันเชื่อมกับตรงระหว่างที่มันมีเส้นขนคิ้วเห็นไหมคะเสร็จปุ๊บตรงนี้มีขนคิ้วเยอะแล้วเห็นไหมสีเข้มแล้วจะเติมตรงที่อ่อนเราต้องเติมตรงที่อ่อนๆก่อนอ่ะทุกคนดูคิ้วเชื่อมยัง,งถูกไหมคะตรงที่มันเข้มอยู่แล้วมันก็จะไม่เข้มขึ้นกว่าเดิม ได้ออไหอมหลักการกิ่นคิวที่ดีคือตรงไหนหายเติมตรงที่หายก่อนนะคะอย่าเติมตรงที่เข้มก่อนเสร็จปุ๊บให้เราเบรนเบรนจนเหลือสีน้อยที่สุดจนเหลือสีแบบแบบน,น้อยๆอะ่ะเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เบรนออกอะ่ะสีมันจะเข้มได้อรอไหมคะคราวนี้เราจะใช้วิธีการเบรนทั้งแท่งเลย อ่ะเห็นคุณสมบัติของแปลงนี้ยังเร็วไหมไม่เสียเวลาเห็นป่ะแล้วหนูจะได้องศาคิวที่ใหญ่พอดีแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ใช้คิวอันเนี้ยสมมตุติอ่ะสมมติข้างนี้ยกตัวอย่างแล้วพี่เบนเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าเราจะเป็นยังไงเห็นป่ะฟิลล mm ิ่งการเบนมันไม่เหมือนกันเพราะคิวตัวนี้มันไม่ได้ไว้สาหรับเบนคิวมันไว้สำหรับเขียนคิวให้คม ได้หรอ,อไหมคะดังนั้นทาไมเราถึงต้องมีหัวแปลงมีแปลงมาให้เราเลือกในการเขียนคิว้วถูกไหมเสร็จปุ๊บคราวนี้พี่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วก่อนอันนี้เป็นดินสออันใหม่หัวเพชรพี่จะใช้ดินสอเขียนคิว้วเขียนเทคนิคการวาดนะปลายจมูกผ่านหางตายาวลงไปอันนี้คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือ จุดสิ้นสุดคิ้วได้ออกปะปลายจมูกผ่านหางตาตรงนี้คือจุดสิ้นสุดคิ้ววิธีการวัดจุดค้งคิ้วอยู่ตรงไหนอ่ะเรามองตรงๆจุดค้งคิ้วของเราคือสิ้นสุดตาดำตรงนี้คือจุดค้งคิ้วถูกไหมเราถึงจะเห็นองศาที่มันหักรูปหน้าเรากำลังสวยบางคนถามว่าไปหักคิ้วประมาณปลายเลยได้ไหมก็ได้ถ้าเขาต้องการคิ้วแบบทรงฝรั่ง แต่ถ้าเกิดเอาคิวเอเชียที่สวยแล้วเหมาะกับรูปหน้าจุดโค้งคิ้วมันควรจะสิ้นสุดตาดําตรงนี้คือจุดโค้งคิวเห็นไหมอ่ะดูนะโค้งคิวยังไงอ่ะทุกคนเห็นจุดโค้งยังเห็นไหมพี่เริ่มหักตรงจุดที่สิ้นสุดตาดำเห็นป่ะคราวนี้เราจะมาเขียนปลายคิ้ว ทุกคนดูเห็นปลายคิ้วไหมปลายจมูกผ่านหางตาปลายคิ้วพอดีเห็นไหมคะมันจะได้องศารูปหน้าที่เข้ากับหน้าเขาเห็นปะแต่คราวนี้เราได้ความเรียวแล้วเราต้องการความคิ้วใหญ่สมมุติเราต้องการความคิ้วใหญ่มากขึ้นเราก็แค่เติมฐาน เห็นไหมเริ่มจากอะไรทำคิ้วให้สีสมูทเท่ากันเสร็จปุ๊บมาวัดความยาวคิว้วมาวัดจุดโค้งคิว้วอยากได้คิ้วใหญ่คิ้วเล็กอยู่ที่เราเลยมาเติมทีหลังนะคะเสร็จปุ๊บพอเราเขียนเสร็จทำยังไงถ้าตรงไหนที่มันยังไม่โดนผลิตภัณฑ์ให้ใช้ที่ปัดคิว้วปัดก่อนอันนี้เป็นดินสอบราวอิดนะครับหัวเพชรนะอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับซึ่ง มันจะมีทั้งหมด3ช่องช่องหนึ่งจะเป็นสำหรับคูชชั่นก่อนใช้ก็คือให้เราแท็บนิดหนึ่งตัวนี้สามารถระบายตรงจุดที่เราอยากจะเติมได้นี่แทนแชโดว์ก็ได้หรือแทนหัวแปรงเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่อยากจะเซฟงบประหย,ยัดก็สามารถใช้แท่งนี้แท่งเดียวเลยก็ได้เนี่ยเห็นไหมเห็นปะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวปัดคิว้วอ่ะตัวปัดคิว้วแล้วเราใช้ตัวปัดคิว้วซึ่งเราก็จะมีที่ปัดไปขอเอาขอ่อนขอน,นก็ได้มาเอาสีอ่อนก็ได้สีแดงสีอ่อนสีอ่อนอ่ะสำหรับใครที่คิ้วเข้มแล้วอยากคิ้วอ่อนให้เราใช้ที่ปัดคิ้ววันนี้นะที่ปัดคิ้ววันนี้ให้เราปัดอย่าโดนผิวหนัง ปัดโดนแค่เส้นขนคิ้วพออย่าโดนผิวหนังเพราะถ้าโดนผิวหนังปุ๊บผิวตรงที่มันโดนเนี่ยมันจะเข้มนึกออกไหมเหมือนสีไปโดนผิวหนังเนี่ยพยายามมือเบาๆปัดแค่เส้นขนคิว้วเห็นไหมปัดย้อนก่อนย้อนเสร็จปุ๊บเราค่อยปัดตั้งนี่ทุกคนเห็นคิ้วไหม เสร็จปุ๊บพอเราเขียนเสร็จเราอยากได้ความคมหรือไม่คมมาอยู่ที่เราแล้วถ้าเราอยากได้ความคมเพิ่มเราสามารถใช้แปรงคมตัวนี้จุ่มอายแชโดว์ตัวนี้ในกรณีที่อยากได้ความคมบางคนอาจจะเสร็จแล้วก็ได้บางคนอาจจะเสร็จแค่นี้แล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติใครอยากได้ความคมใช้แปรงตัวนี้คมไหม เห็นป่ะถึงพี่ถึงบอกว่าอุปกรณ์ต่างๆมันใช้ไม่เหมือนกันบางคนจะจบตั้งแต่ดินสอเขียนคิ้วก็ได้หรือบางคนอยากได้ความคมเพิ่มจะใช้แปรงตัวเนี้แล้วค่อยๆแท็บตรงหางให้มันเข้มเพื่อให้มันไล่เฉดให้สีมันมีความหนักเบาก็ได้อันนี้เป็นแปลงที่อยู่ในเซ็ตแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากได้แปลงอันนี้เดี่ยวๆอย่างเดียวก็สามารถซื้อของเบราอิกได้อ่ะเห็นฟิลลิ่งไหมว่ามันต่างกันอันนี้จะมีความเป๊ะความคมมากขึ้นถามว่าเราสามารถที่จะให้หางคิ้วสั้นหรือ,อยาวตามฟิลจินตนาการของเราได้ไหมได้เช่นถ้าวันนี้ฉันอยากเป็นเกาหลี <c oughs> ฉันอยากเป็นเกาหลีอ่ะ <c oughs> ก็ลบหางคิ้วออกนิดนึงให้สั้น อ่ะหน้าตาน่ารักขึ้นไหมเห็นป่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเนี้ยเราแต่งหน้าออกงานเราอยากให้หน้าดูฉ่ำดูแบบอย่างโครงแบบนางงามเราอยากเป็นมิสยูนิเวอร์สนึกออกไหมมันก็ต้องสร้างโครงหน้าให้บาลานนั่นก็คือสังเกตว่าทำไมพี่แต่งหน้าดาราดาราทุกคนถึงหน้าเปลี่ยนเพราะการเปลี่ยนโครงสร้างอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนหัวคิ้วให้สูงขึ้นก็ทําให้ดูจมูกยาวขึ้น การเขียนห่างคิ้วให้ยาวมากขึ้นคนที่หน้ากลมๆบานๆออกข้างเขาก็จะดูหน้าเล็กลง